สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะพาไปดู ธรรมชาติค่ะ näkötorni เจนบอกว่าอยากได้วิวธรรมชาติ เราต้องออกมาสู่ธรรมชาติ ออกกันเลย มาชมธรรมชาติค่ะวันนี้ จะพาทุกคนมาดูธรรมชาติกันนะคะ ด้านหน้าอ้อเลย ดอกไม้สวยมากค่ะ อ๋อให้ดูกล้องหลังนะคะ นี่ค่ะทุกคนคะ
On valkovuotopihoja.
วาระโกวัวโกค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ
Ja siellä on sinivuokkojakin havaittu yhtä aikaa.
สีขาว มีสองสีนะคะ สี ม่วงๆกับสีขาวค่ะ วาระโกลัวโก
Täällä on paljon sinivuokkoa ja valkovuokkoa vierekkäin.
กับซีนีวัวโกนะคะ เขาสวยงามมากเลยค่ะ เดินไปต่อนะคะ นี่จ้ะ
Sinivuokko ja valkovuokko.
อ๋อสวยมากเลยค่ะ เกิดใกล้กัน แต่ สีสวยค่ะ ขาวกับสีม่วงนะคะ เสียงนกก็ร้องเพราะมากเลยค่ะ ต้นไม้ที่นี่ก็สวยนะคะ
Oikein tällaisia normaalipuita, mitä muualla metsissä ei ole kuin puistoissa. Muualla ne kaadetaan pois nuorena.
พนักงานป่าไม้ก็ อธิบายเรื่องต้นไม้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ทางเดินธรรมชาติที่นี่ค่ะ ตอนนี้สู่ฤดูหน้าร้อนเต็มตัวแล้วนะคะ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วค่ะ
On kova pää.
นกที่เขา หัวขวานค่ะ เขาจิกต้นไม้ มีหลายร่องรอยเลยนะคะ ที่นี่ก็มีนกหัวขวาน เช่นกันค่ะ ไปต่อเลยนะคะ เสียงนกร้อง เราต้องขึ้นเนิน ขึ้นไปนะคะ ที่ฟินแลนด์ไม่มีภูเขานะคะ มีแต่เนินแบบนี้ค่ะ เริ่มหอบแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ มีป้ายบอกค่ะ näkötorni หอบเลยค่ะ ฝั่งโน้นก็มีทางเดิน ฝั่งนี้ก็มีทาง หอบ เราใกล้ถึงแล้วนะคะ เห็น ส้มๆแดงๆแล้วค่ะ หอบเชียวค่ะกว่าจะถึง ตอนนี้ก็ น่าจะหมายถึง หอคอยนะคะ ที่มองวิว สูงมากเลยนะคะ เหมือนเขาจะปิดทางเราขึ้นค่ะ ใส่กุญแจไว้
Joo, sitä tiedä onko se auki enää koskaan.
เสียดายจังไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นไปมองวิวด้านบนได้ เสียดายนะคะ เขาไม่ให้ขึ้นค่ะ มีประแจติดไว้
Mennään sitä polkua me katsomaan, onko tuo auki.
แฟนก็ไปดูนะคะว่าเขาติดป้าย เปิดตอนไหน วิวตรงนี้สวยมากๆเลยค่ะ เสียดายมากนะคะ เราไม่ได้ ขึ้นไปตรงหอคอยค่ะ มีเรือมาค่ะ เสียดายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หอคอยสูงขนาดนี้ค่ะ วิวด้านบนจะสวยขนาดไหน เขาปิดไม่ให้เราขึ้นนะคะ เสียนี่ เราเดินมาเจอเห็ด สมองวัวด้วยค่ะ นี่ค่ะ ดอกนึง
Joo.
เพิ่งเห็นดอก เดียวนะคะ อ๋ออยากเห็นดอก นี่นะคะ เห็ดมอเรียวค่ะ ก็พยายามมองหาต่อไปนะคะ ทุกคนคะเราเจอหนูด้วยค่ะ หนูหน้าตา แปลกๆนะคะที่นี่ เขาตายหรือยังไม่รู้ลองเขี่ยค่ะ อ๋อเขาตายแล้วค่ะ ปากเขายาวมากเลยนะคะ ดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ พลิกด้านนี้ เอาหลบทางก่อนค่ะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ นี่ค่ะเอาหลบทางคนเดินก่อนค่ะ เอา ไปชมธรรมชาติกันต่อเลยนะคะ
Kaikki pois.
ที่เห็นนี่คือ เลลี่แฮนหุบเขาค่ะ
Kaikki kauniit puut kaadetaan metsästä pois.
ไม่ใช่กระเทียมนะ คะ แกบอกต้นไม้ต้นนั้น มีง่ามค่ะแปลกมากเลย เราก็เดินไกลกันพอสมควรนะคะ
On paljon toukkia ja eläimiä.
คลิปนี้อ้อก็ขอลาเลยนะคะ
Paljon linnunruokaa.
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อ เป็นกำลังใจให้อ้อด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ